และนี่คือ Japanese Podcast กับ Notto Sensei นะครับ คุณอยู่ในซีรีส์ มินนะโนะนิฮงโกะ Shadowing 僕はラーメンにしますก็เลือกไปเลยนะครับ ว่าจะเอาอันนี้นะครับ ก็ใส่ตัวช่วยนี้ แล้วก็เติมชิมัสไปเลยนะครับ บทที่ 44 แล้วนะครับ มินนาโนะนิฮงโกะ บทที่ 44 เหมือนเดิมไวยากรณ์ง่ายๆนะ ทุกคนต้องเก็บคำศัพท์ให้ได้ เรายังอยู่กับทีมตัด ตัด ตัดนะครับ ตัดแล้วเติมซึกิรุซึกิมัสเนี่ยแปลว่าเลยเกินไป อะไรที่เกินไปก็ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นโนมิมัสก็เป็นอะไรโนมิซึกิมาชิตะดื่มมากเกินไปนะครับทาเบะซึกิมาชิตะ กินมากเกินไป อีซึกิมาชิตะเธอพูดเกินไปแล้วนะไม่ดีไม่ควรพูดแบบนั้น เธอพูดกับเขาแรงเกินไปนะไม่ดีนะครับ หรือ adjective อีก็ตัดอีนะครับโออิชิซึกิรุอร่อยมากเกินไปเป็นยังไง อร่อยมากเกินไปเป็นไง แบบฟินไปเลยเหรอนะครับอัตซึยก็เป็นอะไรครับอัตสึซึกิมัสร้อนเกินไปซามุซึกิมัส หนาวเกินไปนะครับ adjective นะก็ไม่ต้องเอานะมาบอกแล้วเป็นทีมตัดตัดตัดใช่ไหมครับ ฮิมะสกิรุว่างมากเกินไปนะครับคิเดสกิรุสวยเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ เป็นอันตรายด้วยนะครับ แล้วบทนี้ก็มีการตัดเติมยาซุยกับนิคุยด้วย ยาซุยคุ้นๆไหมเหมือนคำว่าถูกใช่ไหมมันจะแปลว่าง่ายนะครับใครยาซุยใช้ง่ายทาเบยาซุยกินง่ายโนมิยาซุยอันนี้ใช้กับ verb ได้อย่างเดียวนะครับนิคุยก็แปลว่ายากนะครับ เสื้อตัวนี้นะเปื้อนยากนะโยโกเรนิคุยนะมันแบบว่ามีการเคลือบสารต่างๆนะครับ แห้งยากด้วยนะครับ เพราะว่าหนาคาวาคินิคุยถนนเส้นนี้ไปยากจังเลยนะครับอิคินิคุยหรือว่าเข้าใจง่ายก็วาการิยาซุยนะครับ เห็นไหมไวยากรณ์ไม่ยากเดี๋ยวจะมาเก็บอีกรอบหนึ่ง มาดูคำศัพท์กันนะครับคำแรกนะครับนาคิมัสนาคาไนเดนาคาไนเดคุดาไซนะครับนาคุร้องไห้ คันจิก็จะมี น้ำตาแล้วก็มีคนยืนอยู่ คนยืนร้องไห้อยู่อะนักคิโซโอ๊ยโซโนะอากาจังกะนาคิโซแบบทารกเด็กทารกโอเบบี้ ทารกคนนั้นกำลังจะแบบทำท่าจะร้องไห้แล้วนะครับ อูแวอูแวนะครับ นาคิโซก็บทก่อนใช่ไหมนาคาไนเดะอย่าร้องนะ นี่ วาไลมัสก็หัวเราะนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนไม้ไผ่ แต่เรามองเป็นตาหยีหยีก็ได้ เป็นคนตัวอ้วน เป็นอาแปะตัวยิ้ม เพราะว่ามีคันจิตัวใหญ่ด้วยนะครับ วาลาวาไนเดะวาลาวาไนเดะอย่าหัวเราะสินะครับ เนมุย เนมุยเราเรียนเป็นง่วงนอนใช่ไหม อันเนี้ย verb นะครับ เนมูริมัส อันเนี้ยแบบว่า นอนแบบนอนหลับไปเลยอ่ะ หลับตา เนมูริมาสตะ เนมุตตะ นะครับ ถ้าเนมัสเนี่ยอาจจะแบบว่า lay down แบบนอนเฉยๆก็ได้ นอนลงไปอาจจะไม่ได้หลับไง มันจะมีความหมายคล้ายๆกันแบบนั้นอยู่นะครับ ต่อไป คาวาคิมัส แห้ง คุ้นๆไหม อะไรครับ โนโดกะคาวาคิมัสตะ คอมันแห้ง คอมันแห้งก็คือหิวน้ำนะครับ โนโดกะคาวาอิตะ นะครับ นูเรมัส ตรงข้ามกับเปียกนะครับ ชัตสึกะนูเรตะ นูเรรุ เปียก ซึเบริมัส ลื่นนะครับ เวลาลื่นไถลมันมีอะไร มันมีน้ำนะครับ แล้วเวลาเราลื่นกระดูกเราเป็นยังไง กระดูกเราก็ หักนะครับ มันจะมีคันจิคล้ายกระดูกอะแต่ว่ามันเคลื่อนไปอีกที่หนึ่ง ไปเรียน part คันจิเอานะครับ ไปดูลองกดคันจิกระดูกดูก็ได้ แล้วก็กดคันจิซึเบรุนะครับ แปลว่าลื่น แบบข้อมันจะไปคนละทางอะคล้ายๆเราลื่นปุ๊บนะครับ มันก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ แต่บางฟอนต์คันจินะครับ ก็จะเป็นด้านเดียวกันซึเบรุเนี่ยลื่นไหลใช่ไหมก็อาจจะเป็นแบบว่าเล่นสกีได้ด้วยนะครับศัพท์นี้นะครับโอคิมัสตื่น มันเกิดขึ้น มัน occur มันแปลว่าเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะครับชิโคกะโอคิมัสตะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับโจเซสึโจเซสึปรับให้เหมาะสมโจเซสึชิมัสนะครับอันเซนปลอดภัย อันก็คือตัวเดียวกับยาซุยนั่นแหละนะครับ อันชินสบายใจนะครับ หัวใจแล้วก็อันเนี่ยก็รู้สึกปลอดภัยนะครับ สบายใจ อันเซนเป็นผู้หญิงทั้งหมดก็รู้สึกปลอดภัย ตัวเซนก็คือเซมบุซึเบเตะทั้งหมดใช่ไหมครับ คิเคนมีตัวอาบุไนนะครับ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เคนก็อันตรายเหมือนกันนะครับ อันตรายอันตรายนะครับ คิเคนอันตราย อาบุไนก็อันตรายนะครับ ต่อไป adjective อีบ้างนะครับ โคยนะครับ โคยแปลว่าเข้ม โคยเนี่ยมีหลายคำศัพท์เนาะ โคยมาที่นี่ลูกคำสั่งใช่ไหมครับ โคยปลาคาร์ฟก็ได้นะครับ โคยความรักก็ได้นะครับ อันนี้โคยเข้มนะครับ อุซุย จางๆ ให้นึกถึงกาแฟใช่ไหมครับ โคยอาจิ อุซุยอาจิรสชาติอ่อนๆนะครับ อัตซุยหนา หนาแล้วมันเป็นยังไง ให้จำคู่กันไปเลย มันร้อนไงนะครับ อัดซุยหนาแบบหนาผ้าหนาหนังสือหนานะครับ ตัวอัดซุยนี้นะครับ แต่ถ้าร้อนก็คันจิตัวหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นฟูโต้ยเนี่ยมัน อ้วนหนาแบบที่เป็นเส้นหนา นึกออกไหมเป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับ หรือเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่อะนะครับ หรือว่าเส้นเวลาเราเขียนปากกานะครับ เส้นป๊อกกี้แบบนั้นนะครับ อันนั้นฟูโต้ยนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับโฮโซยป๊อกกี้บางๆ ป๊อกกี้เส้นเล็กนะครับ โฮโซยแบบนั้น ฟูโต้ยโฮโซยนะครับ คูกิ คูกิ ลงท้ายด้วยขีอารมณ์ความรู้สึกอากาศใช่ไหมคูคูก็คืออะไรโซละไงมันคูนะครับคูขีอากาศคูขีกะคิตาไนอากาศไม่ดีเลยนะครับนามิดะน้ำตานามิดะน้ำตาเพราะฉะนั้นคันจิต้องมีอะไรมีน้ำแน่นอนนะครับ เป็นน้ำตาของคนตัวใหญ่ที่ไปยืนอยู่ที่ประตูมีตัวใหญ่แล้วก็ประตูด้วยนะครับต่อไปวะชกุชกุเนี่ยเป็นตัวทาเบมัสกินใช่ไหมวะเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นวาฟุกุเสื้อผ้าแบบญี่ปุ่นก็เป็นชุดกิโมโนะเนาะวะอะไรวะชิสึห้องแบบญี่ปุ่นนะครับก็เสื่อทาทามินะครับวากาชิขนมญี่ปุ่นแบบนี้นะครับวากิวที่เราคุ้นเคยไงวาชกุก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนิฮอนเรียวรินั่นแหละนะครับ ตรงข้ามกันก็คือ โยชกุ โยเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับ Western Style ตะวันตกนะครับตัวโยจะเห็นว่ามีน้ำแล้วก็มีฮิตสึจิอีกแล้วนะครับแกะนี่มาบ่อยมากนะครับแกะเนี่ยก็เลี้ยงแถวๆยุโรปไหมล่ะมาแถวๆนั้นนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ ก็ฝั่งทางตะวันตกนั่นเองยุโรปอเมริกาเนาะโยชกุนะครับ โอคาซึโอคาซึกับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวโอคาซึนะครับเลียวปริมาณ เห็นไหมมีเหมือนตาชั่งนะครับคันจินะครับ ใบ นิใบซัมใบกี่เท่านะครับนิใบซัมใบย่อมใบชิงกุรุ เราไปพัก ห้องอะไร โรงแรมใช่ไหมครับชิงกุรุซิงเกิลห้องเตียงเดี่ยวนะครับซีนซีนก็เป็นเตียงคู่นะครับมาจาก twin นั่นเองนะฮะเซนตัคุโมโนะเซนตัคุอะไรเซนตัคุชิมัสซักผ้าเครื่องซักผ้าว่าไงครับ เซนตากิเก่งมากเติมโมโนะเข้าไปก็คือเสื้อผ้าที่จะซักนะครับเป็นสิ่งของที่จะซักก็มีอะไรล่ะก็เสื้อผ้านั่นแหละนะครับเซนตาคุโมโนะนะ คำศัพท์ไควะก็น่าสนใจนะครับไปเก็บมาให้ครบนะครับอ่ะมาดูไวยากรณ์ของเราต่อนะครับซึกิมัสนะครับไคซึกิมาชิตะซื้อมากเกินไปโกฮังโอทาเบซึกิมาชิตะอิมะฟุโตริมาชิตะตอนนี้อ้วนแล้วนะครับ 部屋は狭すぎます ห้องนี้มันแคบมากเกินไปนะครับ adjective ตัด い เนาะ 狭すぎますนะครับ 暑すぎますร้อนเกินไป 大きすぎますโอ้ยこの問題は簡単すぎますปัญหานี้หรือคำถามนี้มันง่ายเกินไป adjective นะตัดนะออกนะครับ すぎますนะครับ คีเต็นเต็นนะครับ 高すぎますแพงเกินไปอ่ะช่วยลดหน่อยได้ไหมนะครับ ต่อไปเติม やすいกับ にくいอันนี้ใช้ได้เฉพาะ verb นะ 飲みやすい使いやすい東京は住みにくいโตเกียวมันอยู่ยากนะ家賃物価ก็高いใช่ไหมครับこの靴は歩きにくいですรองเท้าเนี่ยมันเดินยากเหลือเกินわかりやすいเข้าใจง่ายนะ แก้วนี้มันแตกยากนะ 割れますใช่ไหมครับ 割れにくいอันนี้ง่ายๆนะครับ ไวยากรณ์เซไม่ลงลึกนะครับ กับอีกอันหนึ่งไวยากรณ์นะครับ ก็คือการทำ adjective ให้กลายเป็น adverb ปกติ adjective มันขยายอะไร ขยายคำนามใช่ไหมทีนี้เราจะเอาไปขยาย verb เราก็เอาเปลี่ยนให้มันเป็น adverb ก่อนนะครับ เคยเจอแล้วในบทที่ 19 แต่บทที่ 19 เนี่ยมันตามด้วยคำว่า นาริมัสที่มันแปลว่าเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ อย่างเช่น暑くなりましたร้อนขึ้นนะ綺麗になりましたねสวยขึ้นนะหรือว่าอายุเท่าไหร่นะครับ二十歳になりましたอายุ 20 แล้วนะครับ ทีเนี้ยเราจะเปลี่ยน verb ข้างหลังเป็นอื่นๆบ้างนะครับ อย่างเช่นข้างหลังเป็น しますเนาะตัดผมให้สั้นลงหน่อยได้ไหม สั้นว่าไง ถูกต้อง 短いใช่ไหมครับ ก็เป็น短くします短くしてくださいทำเอาแบบสั้นๆหน่อยแค่นั้นนะครับ部屋をきれいにします部屋ก็เป็นกรรมไปใช่ไหมทำห้องให้สะอาดนะครับ2倍にしますทำให้เป็น2เท่า水の量を2倍にしますอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นคำนามเนี่ยเติมนี้ใช่ไหมเหมือนเดิม adjective คำนามเติมนี้นะครับ เธอเลือกอะไรข้าวเย็นนี้เธอจะเลือกอะไร ก็เป็นการเลือกไปนะครับ晩ご飯はカレーライスにしますข้าวเย็นเนี้ยขอเลือกแกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่แล้วกันนะครับเทมปุระにしますเอาเทมปุระแล้วกันนะครับคาปูชิโน่にしますไปร้านกาแฟ僕はカプチーノにしますผมเอาคาปูชิโน่นะครับไม่เอาไม่ใส่นมได้ไหมนะครับ ก็จะเป็นอเมริกาโน่ไปนะครับ อันนี้คือคำศัพท์บทที่ 44 ครับ